เนี่ยกีการ์ดตัวใหม่ร่างใหม่เข้าแล้ว ขอลองหน่อยดิ จะกี่โลก็จะออก เก็บตั้งเยอะ เก็บเพชรตั้งเยอะ ไหนโลเลข ครั้งที่หนึ่งโลเลข เกลือ ครั้งที่สอง เกลือ ครั้งที่สาม แม่งเกลืออีกแล้ว
Oh my God! Wow!
อุ๊ย ไม่เกลือว่ะ รอบนี้กูไม่เกลือว่ะ เฮ้ย อย่าบอกสองตัวนะ กีการ์ดสองตัวเหรอ โอ้ <laughs> โห ถือว่า โอเค ไม่ได้ออกยาก หรืออาวุธเนี่ย มันจะยากตรงอาวุธเนี่ย มันจะยากตรงอาวุธเนี่ย อาวุธแต่ชอบเลท เลทเยอะกว่าตัวละครอาวุธ หลุดไหมอาวุธกูหลุดไหม หลุดไหม ไม่หลุดว่ะ เอาว่ะ โอ้เสียแค่50 5โลได้ทั้งตัวละครทั้งอาวุธ คุ้ม วันนี้คุ้ม